แจ่วดีราดครับ แล้วก็ห่อเด้อครับผม ห่อจั่งซี้ใส่เลยครับผม มา มาพี่น้อง อื้อหือ โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ซอยจุ๊มาฝากมาต้อนพี่น้องครับผม มาแบบจัดหนักจัดเต็มพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด ซอยจุ๊ที่จริงใจเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง เบิ่งตับครับผม บ่าวแม็กให้เบิ่งตับ ตอนใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ตอนใหญ่ๆ คุลูขี้หลีเลยพี่น้อง มื้อนี้ซอยมาแบบงามๆ ครับ แล้วก็เนื้อ พุ้นน่ะ คักๆ เลย มาแซ่บๆ เนาะ แม็กทางใกล้ทางไกลครับผม มา มาพี่น้อง แจ่วดีขมๆ เฮาอยู่พี้ ข้าวเหนียวเฮาอยู่ทางใต้ครับผม ผักนางหญ้าเฮาก็จัดหนักจัดเต็มคือเก่าครับผม โอ้ เอานี่ก่อนเนาะ พันก่อนพี่น้อง นี่ บ่าวแม็กบ่ได้หั่นมา บ่าวแม็กสิฉีกเอาเด้อครับผม นี่ ฉีกเอาจั่งซี้เลยนี่ เป็นผ้าขี้ริ้วครับ มันฉีกได้เด้พี่น้องนี่ โอ้ย ฉีกแล้วครับ พันกับเนื้อเลย พันเนื้อก่อน เอา พันตับพร้อม นี่ มา มาพี่น้อง เอาแจ่วไว้นี่ครับผม เอาคักๆ โลดมื้อนี้ โอ้ย แจ่วดีขมๆ ราดพี่น้อง แจ่วดีราดครับ แล้วก็ห่อเด้อครับผม ห่อจั่งซี้ใส่เลยครับผม มา มาพี่น้อง อื้อหือ มันเสียงมันยังคักเนาะพี่น้องเนาะ มา โอ้ย แจ่วนี่ขมมากเลย สุดยอด แซ่บ ซอยจุ๊มันต้องอย่างนี้ครับ แจ่วขมนะพี่น้อง เข้ากันครับผม โอ้ โพดว่ามะระพี่น้อง มะระใหญ่ๆ ครับผม ใส่กับซอยจุ๊ เนื้อสดๆ เฮา พุ้นนะ มา มา มาพี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับ ยอดผักชีมื้อนี้ โอ้ กินคำใหญ่ๆ ยังแซ่บครับพี่น้อง ใส่ข้าวพร้อม แซ่บ เข้ากันขนาดเลย มันหอมครับผม พู้นน่ะ โอ้ นี่ตับครับผม โอ้ย ตับหวานพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันนะครับผม สะใจขนาดพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย แต่ละคำ บ่ได้จุโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ตามสไตล์ไผสไตล์มันพี่น้อง บ่าวแม็กสไตล์นี่ครับผม แกล้มกับผัก บ่าวแม็กมักจังซี่ครับผม มาแซ่บๆ กันโลดพี่น้อง โอ้ แซ่บครับ คักครับผมเมนูนี่ โอ้ เอาพี่น้อง มื้อนี้ขอลากันไปก่อนครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง กินพอหายอยากนะครับผม บ่าวแม็กก็กินได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอหายอยากครับ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิบ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบก็ได้ อยู่ดีมีแฮงครับ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนพี่น้อง สวัสดีครับ